โอ้ หน้าใหม่หน้าใหม่เดินมาขุดหน้าใหม่ครับ โอ้ ฝีมือสุดยอดมาก อาจารย์โอ นี่ครับ เดี๋ยวผมเข้าร่มตรงนี้ก่อนดู นี่ที่อาจารย์โอลอกไปแล้วนะ ดูครับ เนี่ยฝีมือมากเลย สวยเลยสวยกริบเลยเสมอเดีย ฝีมืออยู่แล้วอาจารย์โอครับ นี่ก็เดินย้ายมาขุดหน้าใหม่แล้วครับผม นี่ก็เขาชื่ออะไรนะผมลืมชื่อแล้วผมดูในคลิปเขาตั้งชื่อฉายาว่าอะไรนะ ตั้มสองน้ำเหรอ ใช่ไหมพี่ตั้มสองน้ำ น่าจะใช่ วันนี้อาจารย์โอโดนลุมครับเช่นเคย โอ้โหขุดได้เร็วมากเลยอาจารย์โอครับ โอ้อาจารย์โอลอกได้สวยมากเลยครับดู เป็นการครั้งแรกที่เคยขุดอาจารย์โอว่าอย่างนั้นครับ เขาบอกมือใหม่ ส่วนพี่เล็กสจวตนั่นก็ทำทางครับไม่มีที่ดัน ไป หน้าดินสวยๆเลยครับ คิวต่อไปเป็นเจ้าม้าขาว โอ้โห ดูครับ เสมอเปรียบ นี่ เกาไปเกาไป วันนี้พามาดูฝีมือครับอาจารย์โอครับ ดูเสมอ สวยมากเลยอะ เริ่ม มาดูเจ้าม้าขาวครับ ส่วนสปอตไลท์นี่ก็คุ้มผ้าแล้วครับผม ส่วนพี่เล็กนั่นก็ทำทางกลับรถให้รถหกล้อครับ โอ้ดู ดินสวยๆอย่างนี้บอกเลยว่า แป๊บเดียวหมดครับไม่พอด้วย ส่วนรถร่วมนี่ไปไม่รู้ไปเทที่ไหนนะผมส่วนน้องนนท์นี่น่าจะไปเทในหมู่บ้านนี่นะครับ ไป อ้าว ไป <laughs> แหมผม ฝีมืออาจารย์โอ สุดยอดมาก นี่ครับ เนี่ยขุดได้เร็วมากเลยนะ สุดยอดเลยอาจารย์โอ ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ